โอ้พี่น้อง
มันหยังบ่าวกุ้ง
มันคือเกินนะโอ้ความเจริญมันคือเกินเนี่ยวะ
ปอ
โอ้มือมาบมีมาบมีมาบเลยนึกว่าไฟพี่ปอบเว้ย
ที่เธอ
โอ้แต่แต่ไฟรถ
มันปานนั้นบ่บ่กุ้ง้
โอ ยพูด
ป
สุดแสงหูแสืงตาว่ะ
ดที่ ปื้อทุกคน
โอ้
นี่โบเพิ่นว่าเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
เมืองแห่งศรีวิไล
อ่าเถอะเป็นตาสะออนเนาะบอกกุ้งเนาะ
โอ้ย
อ่าเถอะ
นี่แหละ เกิดได้ไงมาศาสตร์เดียวได้เห็นความเจริญนี่ก็ดีอกดีใจแล้ว
อ๋อ
ว่าประเทศไทยเพิ่นเป็นแบบนี้
โอ้ยเอากูขากะลีดิ
เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งผุดพอดผุด
อ๋อทิศเถอะพี่น้องเอ๋ย
ผุด
เมืองไทยพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เบิ่งนี่ความเจริญ คมนาคมของเพิ่น
บ้านเมืองเพิ่นเนาะบอกกุ้งเนาะ
สุดยอด
พัฒนาให้กะล
โอ้ยจะพัฒนาบ่พัฒนาแล้วเจ้าก็เบิ่งรถตี
ี ปอดทิศทุกคน
อ่า
อันนี้เขต
อันนี้ อันนี้เขตมันนอกนี่นี่
เขตบ้านนอกนะ เออ
เออ
มันโมเมนต์กรุงเทพนะ
แมน
เออเพราะยังคืออยู่โมเมนต์กรุงเทพสังเกตว่านะสะพานเขาเจ้านี่จะห่างกันนะ
แมน
ดนๆจะมีสะพานเธอหนึ่ง
แมนแมนแมน
แต่มันคือเจริญแท้
ว้าย
เออ
ประเทศไทยเนาะมันพัฒนาได้มาแล้ว
ปอดชิดเธอบอกคุ้ง
พูด จะเบิ่งเบิ่งที่
โอ
การสัญจรของเพิ่นจะเบิ่งจะเบิ่งจะเบิ่ง
้ยทุกคนมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง ทุกคนเลย
จะเบิ่งการสัญจรจะเบิ่งที่ผม
อ๋อสอนเดี๋ยวเราบอกกุ้งเนาะ
ถนนนี่ก็ แบ่งแยกเลยไหน เล่นขึ้นเล่นลงไหน
แยกกันเลยโบ
แยกแล้ว เส้นหนึ่งสิมีอยู่ สี่เลน
ปอดชิดเธอ
อันนี้แค่เล่นอันนี้เล่นเล่น
เมือง
เล่นขึ้นอย่างเดียวเห็นบ่
เออ
อันนี้เล่นเข้ากรุงเทพอย่างเดียวเห็นบ่
เจ้าโบได้มีแบบ
บ่ได้มีเล่นส่วนกัน
ส่วนกันโบมีเลย
บ่มี
ก็คือจะแยกกันออกมาชัดเจนเลย
แยกคนละเส้น
ปอดทิศเธอ
แต่ก็เพิ่นก็สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเจ้าเจ้าไปผิดเส้นเนาะ
พี่น้องเลย เออ
ก็ไปยูเทิร์นเห็นบ่
อ๋อทิศเธอ
โอ้ย
คือที่ขักเธอเมืองไทยประเทศไทย
ความทันสมัยเบาแนวเอ้ยบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น
สอนดีเนาะบอกกู
แต่ว่ารถรถทั้งนี้บ่หลายรถทั้งนี้หลายว่ารถขาเข้ากรุงเทพโอ้จะเบิ่งจะเบิ่ง อ๋อ
โอ้โห
เมืองไทย มันคือเกินแท้
มือจะเลิศกันเลยว่ากูเบิ่งนะทุกคน
คนเลย
ผมแปลกใจแล้วว่ากุ้งห้องโอ้โหนี่ เบิ่งเนี่ยไฟแสงสีเต็มเลยอ่ะ
อ้าว
และเจ้าสังเกตนะบอกกุ้ง
ว่า
มันคือสิมีไพ่สุดทางค่ะแค่
ไฟแดงๆนี่เลย
แม่น
เอ้า
เฮ้อ มันก็จะเปิดทิ้งไว้
คือว่ามีรถแล่นอยู่ แกรถชนกัน
นั่นเลยยังวะ
โอ้ยเปลืองไฟซื้อดอกเนี่ย
และมันสิมีคนเปิดผู้ใดมาเปิดไพ่อ่ะนี่ สงสัยบ่
สงสัยอยู่ในเบาเนี่ยอุ้ยสงสัยอยู่ไหน
ข่อยเห็นหลายแล้วข้อยก็อยากถามคือกันเนี่ย ถ้าเจ้าฮู้บ่
ข่อยบ่รู้ว่าเอาคันคัน
นี่
เอฟ ซี รู้อะคอมเมนต์มาบอกข่อยแน่นอน
ว่าไพ่เป็นคนเปิดไพ่นี่นะ
แม่ ว่ามัน ว่ามันเปิดเองหรือว่ามีคนเปิดเนี่ยนะ
โอ้
นี่
ชิดเถอะทุกคนเลย
ในครั้งนี้คือกันนี่
สอนดิ
นี่ก็บ่รู้ว่ามีคนเปิดบ่ในสะพานลอยนี่
มันน่าแปลกใจว่ะ
ว้าว
บอกว่าที่เปิดอัตโนมัติ ตกพอ
บ่รู้ว่ะ
บอกว่าคำปุ๊บแล้วก็จะเปิดอัตโนมัติเลย
บ่รู้ว่ะเพราะว่าเฮา เฮามันบ่เป็นคนไทยมันบ่รู้นะว่าเพิ่นเฮ็ดกันแนวใด
มันคือที่ขักใช่เนาะ
แม่นมาถ่าย
ประเทศไทยเมืองไทยนี่
แม่น
เจริญคักเจริญนี่อะไร
ว้าย
พี่น้องเอ้ย เอออันนี้คือเกาะกลางเนาะ
แม่นเกาะกลาง
ข้าว่าเพิ่นอยากเฮ็ดอีกนี่ได้อีกเลนสองเลนเลยนี่
ได้ ได้อีกใส่เฮ็ดนี่
โอ้ก็คือแบบ ที่เคยเห็นถนนของคนไทยนี่ ส่วนใหญ่มันจะ ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการเอง
แม่นแม่น
คล้ายๆแบบเขาเจ้าจะเตรียมการไว้ล่วงหน้า
แม่น
จะบ่มีการแบบสร้างเฮือนของออกมาได้
ว้าย
อยู่บ้านเขาเคยเห็นบ่
เคยเห็นแบบไหน
เขาเจ้าสร้างเฮือนออกมา บัดพอสิเฮ็ดทางแล้วบัด มันเฮ็ดบ่ได้
อ๋อ
เออ
คันนี้บ่ได้ก็ต้องทุบเด้เปล่าเนี่ย
แม่นแหละมันก็ต้องทุบ
โอ้
แต่ว่าเขาเจ้านี่คือคิดล่วงหน้าแท้
ที่ลงนาคือบ่ บ้านหรือ บ้านหรืออะไรจะเป็นโรงงานอะไรก็ตาม
แม่น
ห้าม ห้ามเลย หรือว่าห้ามเกิน ไอเสาไฟฟ้า
แม่นแต่ว่าความเป็นจริงเขาก็บ่ฮู้ถ้าว่า เอฟ ซี ฮู้ก็บอกเขานี่
แม่นแม่น
แต่ว่าบ้านเขานี่ไม่เฮือนไผก็เฮ็ดก่อออกมาก่อออกมา
กูเลื่อยเสาไฟฟ้าเบิด
แม่นแต่ว่าสิ่งสำคัญเขาเจ้าจะปล่อยเกาะกลางนี่ไว้
แม่น
เพื่ออนาคต
เพื่ออนาคตหรือว่าแนวไหนหรือว่า
คือคิดอนาคตไว้แหละบ่หรือแนวใดวะ
หรือว่าเพื่อธรรมศาสตร์
จังหวะนะบางคนเขาก็สงสัยคือกันวะ
ถ้าเป็นบ้านเฮาเป็นบอกเพื่อเชียงติดกัน
แม่น
หรือว่าแบบ เพราะว่าบ้านเฮาอะนะแบบ คือถนนหลักอยู่ถนนเส้นใหญ่นะถนนนครปฐมอ่ะ
แม่น
ก็สิมีเกาะกลางก็คือว่าสิปลูกต้นไม้ซื่อใดบ่ความสวยงาม
โอ้ ปลูกต้นไม้ต้นตอ
แม่นแต่นี่เจ้าเบิ่งดินี่
มันก็สิใหญ่แท้
รถ ว้ายรถสิบล้อสวนกันสามคันอยู่แล้ว
โอ
ยังอยู่นะ
้
<laughs>
ค่อยว่าประเทศไทยเนี่ยคือการแบบ พัฒนาของเจ้านะเขาเจ้าคิดล่วงหน้าคิดไปถึงอนาคต
โอ้ แม่นแม่นแม่น
เออ โมเมนต์ว่าใช่ปลูกสร้างตามอำเภอใจ
ไป
พื้นที่ของเจ้าก็จริงแต่ว่าเจ้าก็ต้องถ้าว่า ต้องข้าราชการอยากได้ก็ต้องเสียเงินให้
แม่
แค่นั้นก็จบ
แม่
อันนี้คิดการไกลนะ
มีการไก่เด้
ก็คือเขาจะเอาเกาะกลางเนี่ยไว้เขาเจ้าอยากสร้างถนนก็ได้หรือว่าบ่อยากสร้างก็เอาต้นไม้มาปลูกก็ได้
แม่นแม่น แม่น แม่
เฮ้ย
แม่น
คักกะลีเมืองไทย
ว้าย คักบ่คักเจ้าก็เบิ่งที่การสัญจรของเพิ่นเห็นบ่
สะพงสะพานเขาเจ้าเห็ดคักกะลีว่าบอกคุ้ง้
โอ ย ฝนตกก็ต้องย่านเปียก
โอ้ย
เออ เห็นบ่มีหลังคาพร้อม
โอ้ยคักแค่อันนี้พี่น้องเอ้ย
สุดยอดยังวะ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ ปา
รถนี่ก็หลายคัก
ทิต สอนเด้เนาะ
โอ้ยสอนนะเว้ย
สอนเมืองไทยเด้ทุกคนเบิ่งนี่
ผู้ใดมาสิบ่สอนเบาแนว
อืม
ขนาดฝรั่ง จีนญี่ปุ่น ก็ยังสะออนประเทศไทย
โอ้โห
เออ
ติดใจเมืองไทย
ว้าว
อ๋อทิเธอ
ก็มันสะดวกสบายแล้วก็มันเจริญหูเจริญตา
โอ้
อันนี้ก็คือแบบเอามาให้เบิ่งอีกมุมมุมหนึ่งเนาะแบบคือซุ้มข่อยนี่
ย
ธรรมศาสตร์นี่ซุ้มข่อยเคยเห็น
แม่น
แต่ว่าพ่อข่อยไม่เห็นแบบไฟแสงสีนี่นี่ข่อยมันก็เลยแปลกๆหูแปลกตา
มันบอกเคยเห็นนะตี
ว้าวกันนั่นแหละ
เอาสมอยู่บ้านเจ้าเห็นบอกขอถามหน่อย
ว่าอยู่บ้านเอาเห็นแต่แสงนี่ข่อย เออ
นะทุกคนอันนี้บูรูบูลี่บ้านตัวเองนะ
แม่นบ่ได้บุรี
เขาก็แค่สงสัยแล้วก็เห็นแล้วก็อยาก
แม่น
เออ
แต่กาบ่ได้แบบ บ่ได้หยังบ่ได้อวยบ่ได้หยังก็คือว่าแบบว่า ยืนคนละจุดอยู่คนละมุมมันก็เห็นคนละแบ้
โอ เห็นคนละแบบ
บแม่นแล้วก็ มีความสุขคนละแบบบางเทื่อกะ
โอ้
คนอยู่ในเมืองเพิ่นอาจสิอิจฉาเฮา
เฉยๆ เออ
อิจฉาเฮาว่าเฮ้ยอยู่บ้านนอก
อยู่บ้านเฮาเป็นธรรมชาติ
อยู่บ้านเฮาเป็นธรรมชาติ
แต่พอเฮามาอยู่เขาในเมือง
แม่น
อิสาเขาเจ้า
แม่น
เน
นี่แหละ
ก็ต่างคนต่างอิสากัน
แม่นก็ต่างคนต่างอิจฉาว่า
เอา บอกกุ้ง เนาะ
แม่นแม่นเอาคลิปนี้ก็ แบบ เอาจบไปซ้ำนี้ก่อนเนาะ
เออบ่ได้มีอย่างหลายดอกทุกคน
แม่นแม่นแม่นกับว่า
แค่เห็นความเจริญเนาะ
แม่นแม่นเห็นความเจริญเลยกันความสวยงาม
เขตบ้านนอก
เขตบ้านนอก
ของเขาเจ้านะแถวตรงมณฑลสายห้านะ
แม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
แต่ถือว่า ถ้าในตัวของบ้านเฮาเองนี่คือความเจริญนะ
แม่นแม่นแม่น
เจริญมากนะ
โอ้เจริญนะเว้ย
เออแต่ว่าสำหรับคนไทยเขาเจ้าเองสำหรับคนกรุงเทพเขาเจ้าอาจจะบ้านนอกเขตชนบท
แม่น แม่น
เขาเจ้าอาจจะบอกว่าเป็น ไอ้ยังก็ไอ้เขตอันนี้เนาะ ต่างจังหวัด
แม่นแม่นเขตต่างจังหวัดก็แปลว่าเพิ่น
เออ
แต่ก็คือเฮาคือคนบ้านนอกเขามานี่ก็เห็นก็สะออน
แม่นแม่นแม่น
แต่ก็นี่แหละก็คือค่อยเว้านั่นแหละว่า ยืนคนละจุดอยู่คนละมุมมันก็เห็นคนละแบบ คือบางคนก็ว่าอุ้ยอยู่ คือผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอยู่ ในเมืองที่เพิ่นก็ว่า สะออนสะออนธรรมศาสตร์บ้าน นอกเด
อ๋อแม่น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 
้ รถก็บ่ติดอิหยังก็นี่นะ
เอาทุกคนคลิปนี้กับผมมีอย่างไรนะบอกคุณเนาะถ้า
เอ้า แม่นแม่นถ้าว่า ถ้าว่า เอฟซี
เออ
ฮู้จังไดก็คอมเมนต์มาว่าเพิ่นคือเฮ็ดแบบนี้
แม่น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 
เพราะว่าเฮาก็บ่รู้
เออ อ่ะคลิปนี้กะ ถ้าเอาพูดผิดประการใดขอโทษขออภัยในนาทีนี้ด้วยนะทุกคนนะ
แม่นแม่นแม่นถ้าพูดผิดประการใดไปก็ขอโทษขออภัย
อันนี้คือเอาความเป็นจริงคือเอาตกใจจริงๆว่าเฮ้ย
แม่น
เขตบ้านนอกของเพื่อนนี่เป็นจังซี่อหลีโบ
แม่น
นะมันของคาใจเฮาแหละกะ
แม่นแม่น
ไฟข้าเจ้านี่มีไผมาเปิดให้
เออแม่นแม่น
มันน่าคิด เนาะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะบอกคงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็เจอกันอีพีต่อไปเนาะรอติดตามเฮาเบิ่งว่า
แม่นแม่นแม่นก็ขอกะอย่าลืมกดติดตามเนาะคันเขามาเบิ่งผู้ใดมาเห็นอะไร ทั้งคนฮักและก็คนซังเอาง่ายๆครับมันอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วกะ คือสิฮักสิซังกะ อย่าลืมกดติดตามคือเก่า อ่ะเอาคลิปนี้กะขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะมาแน่เนาะ
โอเค
อ่ะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สบายดีบอกคงสวัสดีคี
สบายด
ร
สวัสดีครั
บผม
บ